สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับวันนี้ก็มาพบกันในวันจันทร์ที่ 17 เมษายนนะครับก็วันนี้ตลาดหุ้นบ้านเราก็เปิดแล้วนะครับแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับก็วันนี้ก็อาจจะเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันของใครหลายคนแล้วก็อาจจะเป็นวันที่เริ่มต้นทำงานของใครหลายๆคนนะครับก็ ยังไงก็ขอให้ใครที่เดินทางกลับก็เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะครับใครที่เริ่มทำงานก็ เริ่มต้นใหม่นะครับแล้วก็ ส่วนใครที่เทรดก็เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนะครับในส่วนของตัว Bitcoin เนี่ยผมได้อัปเดตไปคลิปของเมื่อวันเสาร์นะครับราคาก็ค่อนข้างเป็นไปตามแผนที่ให้ไว้อยู่นะครับผมก็ยังมีหน้า short นะถือมาอยู่แต่ว่ามีการแบ่งปิดไปแล้วเหลือไม่กี่ ออเดอร์แล้วนะครับก็ยังลุ้นลงต่ออยู่แล้วก็มีการเข้าเพิ่มแบ่งปิดไปนะตอนนี้ก็ดูทรงแล้วมีโอกาสลงต่ออยู่ Bitcoin วันนี้ ในระยะกลางนะแต่ภาพใหญ่ยังขึ้นต่อได้แต่ภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีย่อ นะครับแล้วก็เดี๋ยวแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะ เปิดพอร์ตเข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยกันกับเราตอนนี้ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถเลื่อนมาที่ด้านล่างของช่องนะกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะครับถ้าเป็นช่องทาง YouTube ครับส่วนช่องทาง Facebook โทษครับถ้าเป็นช่องทาง TikTok เดี๋ยวผมจะขึ้นไลน์แอดไว้ให้นะครับเลื่อนมาที่ด้านล่างของจอจะมีในส่วนของตัว ไลน์กลุ่มพูดคุยแผนเนี่ยตรงนี้สามารถทักแชทเข้ามาพูดคุย แผนของคริปโตทองคำ ได้นะครับแล้วก็ เราจะมีการอัปเดตให้ทุกวันนะครับประมาณนี้ ก็ใครที่สนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟของตัว Bitcoin กันอันนี้ครับที่เราคุยกันไว้เมื่อวาน วันอาทิตย์นะครับเนี่ยเรารู้สึกว่าราคาเนี่ยก็ ลงมาทดสอบเส้นที่ผมให้ไว้พอดีเป๊ะเลยมีการทิ้งไส้แนวที่เราเล็งไว้นะแผนเนี่ยทำตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วแล้วก็มีการดีดกลับตอนนี้มุมมองอยู่ที่ว่าตรงนี้มันจะจบขาลงชุดนี้เลยไหมนะครับหรือว่า จะมีการดีดขึ้นต่อนะเสียดายที่มันไม่ได้ขึ้นมาเข้าหน้า sell เราอีกรอบหนึ่ง นะครับอยู่ที่ว่ามันจะจบตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราอัปเดตภาพระยะสั้นตรงนี้เลยส่วนใครที่จะดูภาพใหญ่ลองมาดูคลิปของวันเสาร์นะมีการอัปเดตเพิ่มเติมไปแล้ววันนี้เราดูภาพระยะสั้นละกันเรากลับมาดูที่ time frame day นะครับ ในส่วนของ time frame day เนี่ยตอนนี้เรามุมมองของเราเนี่ยเราตาม segment นี้อยู่ก็คือ แบบหนึ่งเนี่ย เราตาม segment นี้อยู่ก็คือชุดที่ขึ้นมาเนี่ยที่มาเป็นเทรนชุดเนี่ยซึ่งตอนนี้ราคาเริ่มมีการถ้า wick นี้มีการปิดเป็นแท่งแดงก็อาจจะมีการพักตัวหรือ sideway ออกข้างได้แต่ถ้ายังไม่มีแรงขายก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ นะครับ เราตามท่อนนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ time frame day ก็คือเรามองว่าท่อนเนี้ย จะขึ้นมาเป็นขา A ใช่ไหม แล้วตัวนี้เป็นขา B แล้วตัวนี้คือขา C ใช่ไหมของภาพย่อยนะครับของขา C ใหญ่ตรงนี้เรากำลังตาม B ไป C ชุดนี้อยู่ นะครับทบทวนนิดนึงทีนี้พอดูจาก B ไป C เนี่ย เราก็เลย drop มาดูที่ time frame day นะครับ จาก B ไป C จากสีเขียวนะ จาก B ไป C ตอนนี้ขา C เนี่ย ราคาเริ่ม ที่ชุดนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าเราเทียบเอาความเท่ากันเนี่ยเราจะเห็นว่าชุดแรกที่ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นด้วยความมั่นใจนะแล้วก็มีการพักตัวแต่ชุดเนี้ย ถามว่าจะเป็นเหมือนชุดแรกได้ไหมก็ยังมีโอกาสนะแต่ชุดเนี้ยส่วนตัวก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะย่อแล้วไปต่อในรูปแบบนี้แต่ถ้าชุดนี้ปรับลึกมันจะมีมุมมองที่เราเคยคุยกันก็คือเป็นการพักลึกอีกมุมมองหนึ่งที่เราเคยคุยกันเดี๋ยวเราไงเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตกันเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยในไอเดียระยะสั้นของวันนี้ก็คือผมมองว่าชุดเนี้ยชุดที่ย่อมานะเดิมเราตามมุมมองของ Impulse ก็คือขึ้น1ใช่ไหมตอนนี้เป็นขึ้น2และตรงนี้คือขึ้น3นะครับตรงเนี้ย3มันจะจบแล้วหรือเปล่าที่เพื่อเตรียมย่อขึ้น4ไหม นะครับ ของขา C ใช่ไหมขา C เรานึกถึง Impulse ใช่ไหม อาจจะขอเอา Fibo มาเช็คนิดนึง พอเราเอามาวัดเนี่ยรู้สึกว่าราคาเนี่ยถ้าในภาพใหญ่ของชุดเนี้ย มันยังไม่ถึงเกณฑ์นะมันได้เป้าดีกรีขั้น3ขั้นต่ำนะซึ่งเป็นขึ้น3ที่ไม่ค่อยแข็งแรงแปลว่า อะไรครับแปลว่าแรงขายเริ่มเยอะนะแปลว่าขึ้น4เนี่ยมีโอกาส overlap หัว1หรือถ้าเกิดอาจจะปรับลึกมากกว่าก็คือชุดนี้จะขึ้นมาเป็นแค่ A ย่อ B และตัวนี้คือขา C ที่อาจจะจบcorrection อะไรไปชุดหนึ่งในภาพใหญ่นะครับแล้วก็เตรียมลงต่อหรือว่าอาจจะลงมาเป็นแค่ขา X ในมุมมองที่เราตามของเมื่อวันเสาร์มีพูดอยู่ก็คืออาจจะเป็นขา X ซึ่งชุดนี้เราก็บอกแล้วว่าชุดนี้ในการย่อสำคัญของชุดนี้ก็คือไม่ควรเกิน 61.8 ของชุดนี้ก็คือโซนนี้ ประมาณ 28,200 ซึ่งเป็นแนวรับค่อนข้างสำคัญนะอาจจะ overlap ได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าลงมาก็คือควรจะกลับตัวได้อย่างรวดเร็วแต่แนวการขึ้นที่ดีถ้าชุดนี้จะเป็น X นะครับใครจะรอเล่นก็คือไม่ควรต่ำกว่า 29,000 ถึง 28,700 ถ้าชุดนี้เป็น X ที่ดีก็มีลุ้น New High แล้วก็ High เดิมอันนี้คือ target นะครับของการย่อสำหรับใครที่รอเล่นหน้า buy ภาพระยะกลางนะส่วนตัวอาจจะรอเล่นชุดนั้นเลยแต่ตอนนี้ในระยะสั้นเนี่ยมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงต่อได้อยู่นะครับอาจจะย่อลงต่อได้อยู่ นะครับตอนนี้เรามาตามว่าชุดนี้มีโอกาสได้ย่อได้ตรงชุดไหนเราก็เลยวัดว่าชุดนี้จากจุดเริ่มต้นของชุดนี้ใช่ไหมที่ทิ้งตัวลงมาเนี่ยตอนนี้มองว่าถ้าดูจาก time frame day เนี่ยมันก็เหมือนชุดเดียวกันอยู่นะ เหมือน segment เดียวกันอยู่นะครับเราลองดู4ชั่วโมงนะเผื่อจะเห็นโครงสร้างขึ้นย่อย พอเราดู4ชั่วโมงจะเห็นจุดที่ผม mark ไว้เห็นไหมมันมีการแบ่งท่อนอยู่ผมก็เลยมองว่าถ้าชุดนี้เป็นคนละ segment แนวในส่วนของการลงถ้าชุดนี้ลงเป็น non ใช่ไหม target ในการลงของชุดนี้ เห็นนะมันเด้งไป target ในการลงของชุดนี้จะอยู่ที่โซนที่เรา mark ไว้เมื่อวานนะก็คือตอนนี้มันมาถึงแล้ว แต่ว่ามันทิ้งไส้ถ้ามันจะกลับตัวนะผมมองว่าใครที่จะเล่นหน้า buy นะควรจะรอแท่ง4ชั่วโมงนะเป็นสีเขียวก่อนเพื่อความปลอดภัยถ้า4ชั่วโมงยังไม่ปิดแท่งเขียวยังไม่สามารถยืนในแดนบวกได้มีโอกาสที่จะลงมาเคลียร์ไส้ด้านล่างหรืออาจจะหลุดไปหาโซนด้านล่างตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นระวังนะครับส่วนตัวก็มองว่าหน้า sell หรือว่าหน้า short ยังได้เปรียบอยู่ยังอาจจะหาจังหวะในการ sell หรือว่า short เพิ่มนะครับวันนี้ อาจจะเข้าตรงนี้เลยก็ได้ครับอีกไม้หนึ่งนะครับเดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงนะครับแต่ส่วนตัวเมื่อเช้าเล่นไปแล้วรอบหนึ่งตรงไส้ตรงนี้เดี๋ยวอาจจะเปิดเลยก็ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปดู1ชั่วโมงอีกรอบหนึ่ง นะครับทีนี้ผมก็เลยมองว่า target ของ 1 ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยมีลุ้นที่จะเด้งหรือกลับตัวได้อยู่แต่ถ้ายังกลับตัวไม่ได้เนี่ย target ระยะสั้นที่จะลงต่อก็คือถ้าใคร follow มาอาจจะหลุดเป้าโซนนี้ แล้วก็เป้าโซนนี้เป็น target เพราะฉะนั้น ฝั่ง buy นะถ้าจะรอเล่นแนวเด้งสั้นๆนะตรงนี้อาจจะเด้งก็ได้หรือไม่เด้งก็ได้นะ29,500นะครับเป็นแนวที่มีโอกาสเด้งได้แล้วก็แนวรับถัดมาก็คือ29,300จะใกล้เคียงกันแล้วก็ แนวรับระยะกลางที่ราคามีโอกาสกลับตัวคือ28,900แล้วก็28,600เป็นแนวภาพระยะกลางส่วนภาพสำคัญที่ผมบอกแนวนี้ก็คือ28,200เป็นแนว61.8ด้วย แล้วก็27,900เป็นแนวรับลึกๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกว่าราคาเนี่ยภาพใหญ่เนี่ยสามารถลงมาได้ถึงนี่เลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงมาทีเดียวหรอกอาจจะลงมาแล้วมีการเด้งลงมาแล้วมีการเด้งลงมาแล้วมีการเด้งหรืออาจจะมีการลงมาแล้วเด้งแรงๆแล้วค่อยลงมา แบบนี้ก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นการคาดการณ์ในเหตุการณ์ในอนาคตทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอกราฟเฉลยนะเพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นหน้า buy อาจจะต้องรอการกลับตัวหรือการ confirm ที่ดีหน่อยไม่งั้นอาจ จะต้องวาง money management ในการรับไม้ตรงชุดนี้เยอะๆหน่อยเพราะว่า downside ในการลงเนี่ยสามารถลงได้เยอะอาจจะลงมาถึงนี่ก็ยังได้เลยแต่ส่วนตัวมองว่าแค่ตรงนี้กับตรงเนี้ยน่าสนใจแล้วประมาณ 5% ถึง 3% เนี่ยน่าจะพออยู่แล้วนะครับไม่ควรมากกว่านี้ นะครับในภาพระยะสั้นถ้าชุดนี้ย่อมายก low เนี่ยมีโอกาสได้เห็นโซนนี้แน่แต่ถ้าชุดนี้ย่อยก low มีโอกาสที่เราจะจังหวะ sell หรือว่า short ที่โซนนี้ได้นะครับใครที่จะ รอเข้าเพิ่มนะครับ ตรงนี้ได้แต่ต้องระวังนะ 30,200 ถึง 34,000 แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันลงมาเป็นแค่ A B แล้วตรงนี้คือขา C ที่จบนะครับแล้วตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นของขา B ใหญ่ซึ่งอันนี้อาจจะจบเป็นขา A ของคลื่น 4จำได้ไหมแล้วตรงนี้อาจจะขึ้นขา B ใหญ่มันอาจจะดีดแรงไปถึงโซนด้านบนได้แล้วค่อยลงนะครับอาจจะมีการย่อให้เล่นสั้นๆเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นโซนนี้อาจจะพอลุ้นที่จะหลุดได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นการขึ้นในภาพใหญ่ผมก็เลยมองว่าถ้าแนว sell ที่ play safe ก็คือโซนนี้ 30,700 ถ้ามีจุดกลับตัวน่าสนใจแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านโซนนี้ก็มีโอกาสที่จะลงต่ออยู่แล้วนะครับ ส่วนฝั่ง buy นะครับก็ รอลุ้นโซนด้านล่างแล้วกันหรือใครจะเข้าตรงนี้สักไม้หนึ่งเดี๋ยวผมขอดู ตรงนี้นิดนึงครับน่าสนใจอยู่นะ ของชุดนี้ที่ดี rebound มา ก็อาจจะเข้าเป็นไม้เล็กๆไปก่อนก็ได้ครับ อาจจะเปิดแค่ 0.03 ประมาณนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และก็ไอเดียในการเทรดให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับก็อย่าลืมนะครับเช่นเคยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากแล้วก็ขอให้โชคดีมีกำลังในการเทรดในวันนี้สำหรับนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ